อาหารทั่วถึงกันนะ <coughs> ทางไหนไม่ได้ก็บอกทางโยมที่เขาจัด ถ้าทางไหนบังเอิญตกหล่น หลวงปู่ท่านไม่ไม่ อยากให้ตกหล่นอะไรท่านอยากให้ทั่วถึง แต่บางทีท่านก็เล็ดลอดสายตา <coughs> ส่วนผ้าขาวหรือใครที่มาถือศีลนี่เราก็ให้จัดอาหารเอง เพื่อเรียกว่าไม่ต้องเป็น ภาระของพระ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผู้เลือก สิ่งที่จะถูกธาตุถูกขันตัวเอง เพราะว่าบางที บางท่านเนี่ยมี อะไร มีของแสลงไม่เหมือนกัน อาหารบางประเภทบางทีเราจัดให้ เพราะฉะนั้นในมาถือศีลในวัดแล้วทานเพียงแค่มื้อ ที่เรียกว่าไม่เกินเที่ยง เพราะฉะนั้นก็เลยให้เป็นความสะดวกให้เป็น มาได้พิจารณาเลือก <coughs> อาหารให้พอดีกับ อะไร พอดีกับปากกับท้องของตัวเอง ถือว่าเป็นความพอเหมาะ อันนี้ ที่พระจัดให้ก็อาจจะ อันนั้นไม่ถูก ไม่ไม่เคยไม่ ไม่เคยชินว่างั้นเถอะไม่คุ้นเคยอย่างนี้ ก็เลยให้เป็นผู้ได้ เลือกเองอันนี้สำหรับผู้ชายนะสำหรับทางผู้หญิงก็ยัง ยัง ถูก ยังจัดให้อยู่นะ <coughs> พอดีมีหนังสือจากทาง วัดป่าบ้านตาดพอดีเขาตั้ง พระที่นั่นก็ท่านอาจารย์ชาตรีเรานี่แหละคุ้นเคยกัน ท่านมารักษาการ อะไรเจ้าคณะตำบล เป็นครั้งแรกที่วัดป่าบ้านตาด ได้รับหน้าที่แบบนี้ปกติ เรียกว่าไม่มีใครกล้ามาตั้งหรอกสมัยที่หลวงตาอยู่ เวลานี้คงจะหาใครไม่ได้ในละแวกนี้ เป็นพระผู้มีพรรษาอายุ แล้วก็รู้เรื่อง หลักธรรมหลักวินัยอะไรแบบนี้ นี่ท่านมีหนังสือมา <coughs> เป็นครั้งแรกก็เลยให้ท่านแก้วลองอ่านดูนิดนึงพอให้พวกเราได้ได้ทราบในความมุ่งหมายที่ส่งหนังสือมา
สำนักงานเจ้าคณะตำบลบ้านตาดวงเล็บธรรมยุต วัดป่าบ้านตาด เรื่องการใช้เครื่องขยายเสียงดังแห่ภายในวัด ด้วยในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ หกทับสองห้าหกสอง เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง ที่ประชุมมีมติกรณีการใช้เครื่องเสียงดังแห่ภายในวัดโดยให้ดำเนินการตามกฎระเบียบและข้อปฏิบัติที่มีอยู่แล้วอย่างเคร่งครัดดังนี้ หนึ่ง มติมหาเถรสมาคมมติที่ ห้าศูนย์เก้าทับสองห้าสี่เก้า เรื่องการแสดงไม่เหมาะสมในวัดพระพุทธศาสนา สอง มติมหาเถรสมาคมมติที่ หนึ่งสามหนึ่งทับสองห้าห้าศูนย์ เรื่องขอความเห็นชอบการจัดเขตปลอดบุหรี่ในวัดตามกฎหมายที่กำหนด สาม มติมหาเถรสมาคมมติที่ สองสองสองทับสองห้าห้าหนึ่ง เรื่องพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายละเอียดตามมติมหาเถรสมาคมที่ถวายมาพร้อมนี้จึงเรียนมาเพื่อทราบ ด้วยความนับถือพระชาตรีนิสโพรักษาการเจ้าคณะตำบลบ้านตาด
อันนี้ก็เรียกว่าพอทราบกันย่อๆเพราะว่าเอกสารที่แนบมาเนี่ยก็เยอะอยู่ แต่หลักใหญ่ก็คือเรื่องของ เอ่อ เรียกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัดวาทั้งประเทศทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นฝ่าย มหานิกายหรือฝ่ายธรรมยุตอันนี้ ก็น่าจะมีเหตุมาจาก การที่เราได้ยินข่าว พอดีช่วงลงกรุงเทพเมื่อครั้งก่อนลงไปมีแต่ข่าวนี้ตลอดเลย ก็คือเขามีการงานบวชพอมีงานบวชก็เลย เกิดอะไรเขาเรียก มี ร้องรำทำเพลงเสียงดัง แล้วก็กินเหล้าเมาสุรา พอดีทางโรงเรียนก็มีการสอบ การสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับชีวิตคนคนหนึ่ง นั่นแหละอย่างลูกหลานทั้งหลายที่มาเนี่ยพ่อแม่พยายามส่งให้ไปเรียนพิเศษอะไรต่ออะไรเพื่อที่จะให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ให้ได้เลือกเรียนโอกาสที่ดี ให้ได้มีโอกาสได้เรียนในอะไรโรงเรียนที่ดีที่มีความ เรียกว่ามีความ เด่นในเรื่องของวิชาการอย่างเงี้ย คราวนี้พอถึงวาระที่จะสอบเข้าเนี่ยก็ไปสอบบังเอิญมันเป็นเวลาเดียวกันกับงานบวช นะงานบวชก็เลยเต็มไปด้วยเสียงดังมากดัง ทางโรงเรียนก็เลยขอความร่วมมือไปทางวัดว่าขอให้ ลดเสียงลงหน่อย ว่างั้นเถอะ ทางวัดก็เลยบอกทางผู้ที่จะบวช พอบอกไปปุ๊บด้วยความที่ฤทธิ์ของสุราเห็นไหมนี่แหละสุราเมรยะมัชฌปมาดัฏฐานาหนเวรมณีนี่ด้วยฤทธิ์ของสุราก็เลยไม่ได้ฟังเหตุฟังผลอะไรไม่ได้นึกถึงลูกถึงหลานพวกเราที่กำลังจะต้องเข้าสู่ในวัยที่สำคัญที่สุดเลยล่ะการสอบก็เลยเสียงดังไปหมด ก็เลยเป็นเหตุให้ไม่พอใจให้โรงเรียน แต่ว่าโรงเรียนนี่จะมาห้าม ถ้าถ้ายังไม่หยุดเสียงดนตรีก็จะไม่ให้บวช เพราะฉะนั้นก็เลยถ้า ถ้าโรงเรียนท่านไม่ได้บวชก็ไม่ให้ต้องสอบเหมือนกันนะเนี่ยก็เลยเกิดเพราะฉะนั้นคนไหนจัดสอบคนนั้นก็โดนเหมือนกันก็เลยโดนตีโดนต่อยกันไปคนละทิศคนละทาง นี่เพราะเหตุฤทธิ์สุราอันประการประการรอง ประการหลักก็คือนี่แหละต้นเหตุเนี่ยก็คือการที่เราไม่เคารพหลักธรรมหลักวินัย ในวัดในวาเนี่ยเห็นไหมสายของหลวงตาเราไม่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้หรอกบรรดาพระกรรมฐานทั่วประเทศไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้นี่ เรียกว่าจะเอาสิ่งเหล่านี้สิ่งรื่นเริงบันเทิงร้องระบำอะไรต่ออะไรเนี่ยมันขัดต่อหลักธรรมหลักวินัยอย่างร้ายแรงเลย มีแต่พระยสะเห็นไหมพระยสะเนี่ย เป็นลูกเศรษฐี อยู่ในปราสาทอยู่ในหอปราสาทเป็นลูกเศรษฐีแห่งเมืองพาราณสีเมืองพาราณสีก็คือเมืองที่คนนี่ชอบไปลงแม่น้ำคงคานั่นแหละลงไป เอาอะไรชำระล้างจะได้ได้บุญได้กุศลเป็นความเชื่อ นี่แหละพระยสะก่อนที่จะมาเป็นพระเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีใหญ่เลยของเมืองนี้แหละ และปรากฏว่าอยู่ท่ามกลางเครื่องดนตรีทั้งหลายอยู่ท่ามกลางบริษัทบริวารเต็มไปหมด มีแต่ลื่นเริงบันเทิงอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นอาหารการอยู่การกินพร้อมมางั้นเถอะเสียงดนตรีพร้อมบริวารพร้อม สิ่งที่จะเป็นความรื่นเริงบันเทิงทั้งหลายที่โลกเขาชอบกันเนี่ยไม่มีใครเกินพระยสะในสมัยนั้นน่ะ แต่ปรากฏว่าท่านกลับ เห็นว่าโอ้ที่นี่วุ่นวายจริงหนอที่นี่ขัดข้องจริงหนอเนี่ยท่านไม่อาจจะทนอยู่ในภาวะแบบนั้นได้ท่านมองดูแล้วเหมือนซากศพคนที่หลังจากลื่นเริงไปแล้วพากันนอนตายเนี่ยเหมือนกับอยู่ในป่าช้า คนนั้นอยู่ในอาการนั้นคนนั้นอยู่ในอาการนี้เหมือนซากศพซากผีก็เลยเดินหนีจากปราสาทเลยเดินไปก็พูดไปบ่นไปโอ้ที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องว่างั้นแต่ไปได้ยินพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ยินคำบ่นนั้น ก็เลยที่นี่ไม่วุ่นวายแน่ท่านตอบรับปั๊บที่นี่ขัดข้อง ที่นี่ไม่ขัดข้องว่างั้นโอ้มีที่แบบนั้นได้เหรอก็เลยเข้าไปพบพระพุทธเจ้าท่านเทศนาแสดงธรรมขึ้นมาเลยดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาขอบวชเลย นี่พ่อ พ่อของพระยสะเนี่ยตามเลยเฮ้ยลูกหายไปไหนเห็นแต่รองเท้าเรียกลูกหายไปไหนเอ๊ะรู้สึกรองเท้ามาทางนี้แหละเนี่ยในที่สุดก็ไปพบไปอยู่กับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลย บันดาลไม่ให้เห็นไม่ให้พ่อเห็นลูกถ้าลูกเห็นพ่อพ่อเห็นลูกแล้วนี่จะมาคว้ากันไปทันทีจะไม่เป็นอันฟังธรรมว่างั้นก็เลยเอาละบันดาลให้ไม่เห็นกันชั่วระยะชั่วครู่ด้วยอำนาจนี่ท่านฝึกทางใจมาท่านสามารถทำได้เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพระพุทธเจ้า และท่านก็แสดงธรรมให้พ่อ ฟังเนี่ยในสุดพ่อก็เห็นธรรมขึ้นมาก็เลยพอใจในการบวชของลูกก็คืออนุโมทนาสาธุให้ลูกบวชได้ไปตลอดเลยนี่กลายเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งนี่เห็นไหม นี่ครั้งพุทธกาลเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นบรรยากาศในวัดในวาสายกรรมฐานหลวงปู่มั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์หลวงตาท่านจึงได้เข้มงวดมาก มาก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดข้องความวุ่นวายเพราะฉะนั้นเอาไปให้ไกลอย่าให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับวัดกับวาเพราะฉะนั้นจึงไม่เคยมีเลยผู้ที่จะมาบวช มักจะเป็นผู้ที่บวชด้วยความสงบเงียบไม่มีสิ่งเอะอะมะเทิงไม่มีสุรายาเมาเข้ามาประกอบงานที่เป็นเรียกว่างานบุญในศาสนาจะไม่มีสิ่งที่ตรงกันข้ามเลยกับศีลห้าเพียงศีลห้าก็ไม่ได้แล้วไม่ให้มีเลยนอกจากนั้นยังรักษาความสงบสงัดของวัดด้วยการเห็นไหมต้นไม้ป่าเขานี่เรียกว่าบรรยากาศนี่ให้เป็นบรรยากาศธรรมชาติให้เป็นบรรยากาศที่วังเวงเป็นคติเตือนใจผู้ปฏิบัติมากกว่าที่จะมีแต่สิ่งความวุ่นวายทั้งทางหูทางตาเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงไม่เคยมีปัญหานี้แต่สำหรับวัดที่ท่านอย่างว่านั่นแหละถ้าท่านเรียกว่ายังไม่ได้มีเหตุก็เลยจำเป็นต้องมีข้อกฎหมายเข้ามา เกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้ก็เป็นมติมหาเถระสมาคมก็เราเอาหลักธรรมหลักวินัยนั่นแหละไม่ได้เป็นมติจะมาเหนือกว่าพระพุทธเจ้าหรอกพระเจ้าพูดไว้นานแล้วโดยสรุปก็คือว่าอย่าให้มีเสียงเอะอะมะเทิง อย่าให้มีการกินเหล้าเมาสุราอย่าให้มีสิ่งดนตรีบันเทิงเริงรมย์ทั้งหลายมาในวัดห้ามเด็ดขาดว่างั้นเถอะถ้าทำแล้วผิดธรรมไม่พอนะผิดกฎหมายด้วยถึงได้อ้างพระราชบัญญัติอะไรแอลกอฮอล์ควบคุมแอลกอฮอล์ บุหรี่อะไรต่ออะไรนี่ ทุกวันนี้บุหรี่สูบทั่วไปก็ไม่ได้นะไปสนามบินนี่เขาทำคอกให้นี่ตอนลงไปกรุงเทพนี่เห็นเฮ้ยมันคอกอะไรวะ ทุกคนเข้าไปอัดอยู่ในคอกนี้นี่ว่างั้นเถอะโอ๊ยไปนั่งสูบบุหรี่กันอยู่ในคอกนั้นหมดเนี่ยเออเนี่ยอยู่ข้างนอกนี่ไม่มีแล้วแต่ข้างในนี่ต้องไปอัดลมควันกันอยู่อย่างนั้นเนี่ยเออพวกนี้คงจะเคยลมควันอะไรกันมา นั่นนะ นี่นี่เป็นข้อกฎหมายไม่งั้นใครจะไปนั่งอยู่ในคอกนั้นนะใครๆก็อยากจะออกมาข้างนอกทั้งนั้นแต่เพราะกฎหมายออกมาผิดปั๊บเลยว่างั้นเถอะนี่ก็คือเรียกว่าควบคุมทั้ง บุหรี่ทั้งสุราทั้งการอะไร ความเหมาะสมในวัดเนี่ยความเหมาะสมถูกควบคุมหมดเลยอยู่ในข้อกฎหมายทั้งหมดถ้าฝ่าฝืนมีความผิดทั้งหมดเวลานี้เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรานี่เป็นผู้ที่ช่วยกันรักษาศาสนาเราไม่ต้องเอากฎหมายหรอกเราเป็นผู้ช่วยรักษาศาสนาสิ่งใดที่จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักที่พระพุทธเจ้าทรงสอนตามสิ่งที่หลวงตาเน้นย้ำเนี่ยพวกเราช่วยกันเถอะคนละมือคนละไม้นี่เพราะฉะนั้นในเวลานี้นี่เพิ่งหนังสือเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองก็เลยถือโอกาสได้มาบอกมาเล่าให้พวกเราได้ทราบจะได้ได้รู้ว่าเวลานี้วัดป่าบ้านตาดเรานี่ก็กลายเป็นสำนักเจ้าคณะตำบลไปซะแล้ว <laughs> แล้วก็ส่งมาวัดเราไม่มีปัญหาเรื่องนี้หรอกนอกจากไม่มีปัญหาแล้วเรายังคอยช่วยด้วยบางทีเสียงจากหมู่บ้านเนี่ย ผ่านเข้ามาในวัดเนี่ย เรียกว่าทำไมถึงเสียงดังเขาไม่ได้มีเจตนานะทางหมู่บ้านไม่มีเจตนาจะรบกวนวัดแต่เป็นเพราะมีปัจจัยน้อยลำโพงมีน้อยก็เลยต้องเอาไว้ที่สูงแล้วก็ต้องให้เสียงดังเพื่อที่จะให้ได้ยินทั่วทุกบ้านซึ่งเป็นความมุ่งหวังที่ถูกต้องข่าวสารเหล่านี้มีความจำเป็นสำหรับทุกบ้านทุกเรือน เมื่อถึงคราวที่เรามาอยู่ที่นี่นานพอสมควรแล้วเชื่อมั่นว่าชาวบ้านแถบนี้จะเข้าใจถึงเจตนาดีของหลวงปู่ทั้งหลวงปู่ณรงค์ทั้งหลวงปู่ทวีเราเข้าใจเจตนาหวังดีนะเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วที่เรามาอยู่ที่วัดนี้แต่ก่อนอยู่วัดป่าบ้านตาดอยู่ในวัดป่าบ้านตาดไม่เคยได้ยินเสียงตามสายหมู่บ้านไม่เคยเลยแต่พอมาอยู่ที่นี่ได้ยินตลอดเจ็ดแปดปีมานี้เวลานี้ก็คิดว่าเป็นเวลาที่เข้าใจความหวังดีความจริงใจของวัดแล้วเพราะช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะพอช่วยได้ตลอดมานั่นแหละมากกว่าในวัดแถบนี้นี่นี่เรียกว่าได้ช่วยวัดเราได้ช่วยมากหมดเรียกว่าสงเคราะห์ไปช่วยเหลือไปทั้งบ้านโนนเดือทั้งบ้านกกสะทอนนี่แล้วก็โรงเรียนแถบนี้นี่เรียกว่าสงสัยจะขึ้นสองล้านล่ะลองคิดดูแล้วกันนะตั้งแต่มาอยู่สองล้านขึ้นไปนะไม่ใช่ธรรมดา เพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าจะเข้าใจก็เลยเปลี่ยนให้ลำโพงไหนใช้ไม่ได้เราเอาช่างจากวัดเราเลยไปซ่อมให้นี่ซ่อมให้ดีให้หมด ลำโพงไหนที่อยู่ในจุดที่บอดนะ ก็ให้ช่างเราวัดเรานี่แหละไปติดตั้งเพิ่มจุดมา นี่นี่เรียกว่า เราช่วยเราเพิ่มต้องหลายลำโพงใช่ไหมไหมคนหนึ่งใช่ไหมไปทำนะไหมเพิ่มกี่ลำโพงนะ หรือจำไม่ได้ ไม่ <laughs> นี่แหละเราไปเพิ่มลำโพงให้อันที่เสียก็ซ่อมให้นี่สำหรับบ้านโนนเดือก่อนบ้านโนนเดือฝั่งตะวันตก ต่อไปก็จะเป็นบ้านโนนเดือฝั่งตะวันออกเพราะฉะนั้นลำโพงที่เคยอยู่สูงก็ลดลงมาอยู่ระดับที่พอดีพอเหมาะเราเพิ่มให้ถ้ายังไม่พอเพิ่มให้อีก เราเรียกว่าไม่มีข้อจำกัดในเรื่องนี้เพื่อให้ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนได้ยินได้ฟังข่าวสารของผู้ใหญ่บ้านนะเรียกว่าเป็นข่าวสารทางราชการที่มีความจำเป็นเราให้ความสำคัญมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่จำเป็นต้องได้ยินมาถึงวัดเรา ที่ผ่านมานี่สามหมู่บ้านเราได้ยินหมดเลยพระนี่รู้ข่าวสารทั้งสามหมู่บ้านดียิ่งกว่าชาวบ้านอีก นะว่าเพราะฉะนั้นเวลานี้เราก็นี่ตอนนี้รู้สึกว่าดีแล้วเพราะนั้นพวกเราขอให้เข้าใจนี้นะนี่เป็นสิ่งที่เราช่วยกันรักษาวัดวานี่แหละตามความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้านี่เห็นไหมวัดเราไม่ได้มีปัญหานี้แต่วัดอื่นยังมีปัญหาเลยคือวัดกลายเป็นส่งเสียงรบกวนโรงเรียนรบกวนการสอบแต่สำหรับที่นี่วัดเราเชื่อว่าไม่เคยส่งเสียงรบกวนเลยนอกจากไม่ส่งเสียงรบกวนไม่ทำความรบกวนชาวบ้านแล้วยังช่วยเหลือด้วยยังคอยช่วยเหลือด้วยความจริงใจด้วยเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเรียกว่าเข้าใจในเจตนาอันบริสุทธิ์ของวัดนะอันอย่างนี้แหละนี่เห็นไหมวัดไม่ได้เป็นผู้ที่จะเป็นทำความรบกวนมีแต่คอยสงเคราะห์สงหาช่วยเหลือเสมือนหนึ่งเราเป็นญาติพี่น้องเดียวกันเนี่ยเพราะเราเป็นลูกพ่อแม่เดียวกันพ่อแม่ของพวกเราคือใครคือพระพุทธเจ้า เรามีพ่อแม่เดียวกันคือพระพุทธเจ้าเรามีองค์หลวงตาเป็นผู้ที่ค้ำบ้านค้ำเมืองอยู่เอาหลักธรรมคำสอนมาประกาศทำให้แก่พวกเราทั้งหลายได้มาประพฤติปฏิบัติเห็นไหมลูกเล็กเด็กแดงก็มาได้อาศัยเหนื่อยยากลำบากขนาดไหนต้องฝืนหลับฝืนนอนก็ยังต้องมาเนี่ยตื่นมาสวดมนต์มาเดินจงกรมตอนเช้าเนี่ยลองคิดดูสิเด็กเนี่ยอยู่โรงเรียนดอนบอสโกกันส่วนใหญ่นะโรงเรียนบดินทร์ก็มีใช่ไหมเนี่ยโรงเรียนไหนก็มาลองคิดดูแล้วกันนี่เพื่อมาฝึกฝนอบรมไม่ได้สนุกนะอย่าเข้าใจว่ามาอยู่วัดนี่สนุกนะแต่เพราะประสงค์ที่อยากจะเป็นเด็กดีอยากที่จะได้คุณงามความดีติดเนื้อติดตัวมาในชีวิตหนึ่งเพราะชีวิตเราไม่ได้ตายแล้วศูนย์นะชีวิตเราเกิดเป็นหมาได้เกิดเป็นไก่ได้นี่อย่าเข้าใจว่าจะเป็นมนุษย์เสมอไปตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ได้แล้วเป็นสัตว์ถ้าเราไม่เคยทำบุญเลยเป็นสัตว์ไปที่ไหนก็ไม่มีใครเลี้ยงดูเนี่ยเป็นสัตว์เรียกว่าอะไรหมาจรจัดอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกว่าจรจัดไม่มีใครมาดูแลเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ทำทานถ้าไม่รักษาศีลก็ไม่ได้ชีวิตของความเป็นมนุษย์ คนที่มาที่เราได้เกิดเป็นสัตว์ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปเพราะอะไรศีลห้าไม่ดี ถ้าศีลห้าดีศีลห้าดีเท่าไหร่โอกาสจะเกิดเป็นมนุษย์ซ้ำเนี่ยสูงเนี่ยเพราะฉะนั้นศีลห้าจึงเป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นสำหรับชีวิตเรียกว่าเป็นมนุษย์สมบัตินี่ก็คืออย่างน้อยต้องมีศีลห้าที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้อาราธนาศีลห้าในวันพระในวันอุโบสถแบบนี้เพราะแบบนี้แหละท่านไม่หวังให้พวกเราเกิดตกต่ำไปกว่าความเป็นมนุษย์ท่านหวังให้เราอย่างน้อยเป็นมนุษย์มากกว่านั้นก็คือให้ได้เป็นเทพพยดาอินพรหมนี่แหละมีแต่เรามองไม่เห็นด้วยตาจะเห็นได้ต้องเป็นผู้ฝึกหัดภาวนาถึงจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้และเราก็จะเชื่ออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่กล้าทำผิดศีลผิดธรรมเลยสูงกว่านั้นก็คือ บุญที่สูงกว่านั้นก็คืองานภาวนานี่แหละที่เณรทั้งหลายพากันเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเพราะหวังที่จะได้มีบุญที่มากไปกว่าทานมากไปกว่าศีลก็คืออันนี้เองเนี่ยเพื่อฝึกสติปัญญาของเราให้รู้เท่าทันกิเลสกิเลสมันคอยแหย่มาให้เป็นคนไม่มีเหตุผลคอยแต่จะงอแงกับพ่อแม่คอยแต่แต่จะน้อยอกน้อยใจคอยแต่จะ ไม่มีเหตุผลด้วยประการต่างๆหงุดหงิดขึ้นมาในใจเราก็มีการภาวนานี่แหละเป็นเบรกห้ามล้ออยู่ในใจรถยนต์ไม่มีเบรกเอาลองดูสิมีแต่คันเร่งอย่างเดียวเหยียบไปไม่ถึงพ้นนี่แหละใช่ไหม โค้งข้างหน้านี่แหละตกไปขอบเรียบร้อยแล้วต้องมีเบรกตลอดแม้แต่รถยนต์ก็ยังมีเบรกถึงจะขับขี่อยู่ในเส้นทางที่ปลอดภัยแล้วชีวิตของคนเราล่ะไม่มีความจำเป็นเลยเหรอพระพุทธเจ้าท่านเห็นอย่างนั้นแหละท่านจึงเอาหลักศีลหลักธรรมหลักภาวนาเข้ามาเป็นเบรกนะไม่ให้มีแต่คันเร่งคันเร่งคืออะไรคืออยากไงอยากทำอย่างนั้นไม่อยากทำอย่างนี้อันนี้คือความอยากอยากบ้างไม่อยากบ้างนี่แหละคือคันเร่งที่จะพาเราตกเหวตกบ่อหลุดโค้งลงข้างทางเพราะฉะนั้นจึงต้องมีเบรกไว้คอยกำกับตลอดเบรกก็คือธรรมนี่แหละคือเบรกชีวิตของเราก็จะมีเบรก ในจังหวะที่อันตรายเพราะฉะนั้นเรื่องของทานศีลภาวนาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้หลวงปู่ท่านให้พูดเพราะเป็นวันพระก็คิดว่า น่าจะสมควรแก่เวลาขอให้บรรดาทุกๆท่านที่มาทำบุญกุศลในวันนี้ก็ขอให้ได้มีแต่นะสิ่งทั้งหลายที่ได้ทำมาคุณงามความดีตลอดถึงเณรนะนะที่ได้อดทนต่อสู้ <laughs> นะ ตื่นมาแต่เช้านี่ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละนะอุดหนุนท่านทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญนะให้มีเป็นผู้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณ ธรรมธนสารและธรรมสารสมบัตินะให้ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ พระป่าสิบสองเมษาเราก็คืบหน้าไปได้อย่างไม่น่าเชื่อนะในเวลานี้เหลือขาดเพียงแค่ห้าสิบกองเท่านั้นเอง ห้าสิบกองเอ้ยไม่ใช่สิเท่าไหร่ห้าสิบหรือเปล่า ถูกแล้วเนาะเนี่ยยังหลงเองเห็นไหมเนี่ยมันมันเร็วจนหลง <laughs> เออจากห้าพันกองเหลือแค่ห้าสิบกองเนี่ยจะครบเราตั้งใจจะเอาเข้าครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งใจจะเอาเข้าปีนี้ให้ได้เจ็ดกิโลกรัมเนี่ยเพียงแค่ผ่านงานพระป่าที่สวนแสงธรรมมาจนถึงวันนี้เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอย่างรวดเร็วจนจนงงจนงงตัวเลขว่างั้นเถอะนี่ไม่ถึงห้าสิบกองเพราะฉะนั้นทุกๆท่านที่ยังไม่ทำหรือทราบว่าใครยังไม่ทำก็ช่วยกันให้ปีนี้เอาเข้าให้ได้เจ็ดกิโลกรัมเถิดเพื่ออะไรเพื่อทั้งหมดที่เราทำมาจะได้ครบห้าสิบกิโลกรัมห้าสิบกิโลกรัมเป็นเงินในหลายสิบล้านนะนะลองคูณเข้าไปดู เนี่ยห้าสิบกิโลกรัมคูณหนึ่งล้านสี่แสนเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยเราหามาได้แล้วตั้งแต่หลวงตาท่านสิ้นไปท่านให้ความสำคัญของคลังหลวงคลังหลวงยังสำคัญอยู่จนทุกวันนี้เพราะพวกเราแต่ถ้าพวกเราไม่ทำหยุดทำคลังหลวงจะหายไปจากบ้านเมืองไม่มีใครรู้จักอีกเลยหลวงตาไม่ต้องการอย่างนั้นคลังหลวงสิ้นไปหลวงตาบัวเขียนใบตายให้ชาติไทยเลยเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องการให้คลังหลวงสิ้นไป ทำยังไงจะไม่สิ้นก็ต้องไม่ให้ลืมทำยังไงจะไม่ให้ลืมพวกเราก็ต้องช่วยกันแบบนี้แหละคนละเล็กคนละน้อยปีละเล็กปีละน้อยไม่ต้องทำมากแต่ทำเพื่อให้ลูกหลานเราไม่ลืมแล้วก็มาช่วยกันรักษาคลังหลวงตลอดไปถ้าใครไม่ใช้ค่าเงินบาทแล้วก็ไม่ต้องรักษาถ้าใครยังต้องการรักษาค่าเงินบาทให้มีเสถียรภาพให้ประเทศไทยของเรายังมีความแน่นหนามั่นคงทางการเงินเวลานี้เขามาลบราประเทศชาติบ้านเมืองมายึดครองเขาไม่ต้องยึดครองทางอาวุธอย่างเดียวทางอาวุธก็มีความจำเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเรียกว่าปืนผาหน้าไม้ก็เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์รักษาบ้านเมืองส่วนการรักษาคลังหลวงก็เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ด้านสติปัญญาอย่างหนึ่งสติปัญญาก็เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์คนที่มาปลุกสติปัญญาเรื่องนี้คือใครคือหลวงตาเราเองเพราะท่านเป็นพระอรหันต์รู้ว่าสำคัญมากเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องรักษาอาวุธนี้ต่อไปนะจะคิดว่าสมควรแก่เวลา